สวัสดีครับ เรียนรู้ดูพระจากตำราเก่าวันนี้ เราจะนำภาพพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์อกครุฑที่ตีพิมพ์ในนิตยสารสปิริตฉบับที่ 25 เมื่อปีคศ 2006 หรือปีพศ 2549 มาให้ดูกันนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมสร้างโดยเสมียนตราด้วง ซึ่งเป็นต้นตระกูลธนโกเศศรับราชการอยู่กรมเสมียนตรา ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีประสงค์จะสร้างพระจำนวนเท่ากับพระธรรมขันธ์หรือ 84,000 องค์ เพื่อบรรจุไว้ในเจดีย์องค์ประธานของวัดใหม่อมตรส ในครั้งนั้นท่านเจ้าประคุณสมเด็จได้นำผงพิเศษทั้ง 5 ประการ มาประมาณบาทหนึ่ง เพื่อนำมาผสมสร้างเป็นพระสมเด็จ ภายหลังจึงได้รับการขนานนามว่า พระสมเด็จกรุวัดใหม่อมตรสหรือพระสมเด็จบางขุนพรหมในปีพุทธศักราช 2500 ได้มีการลักลอบขุดพระเจดีย์โดยพวกมิจฉาชีพ ทางคณะกรรมการวัดในสมัยนั้น จึงมีมติให้เปิดกรุพระสมเด็จอย่างเป็นทางการ เพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสบูชากันโดยทั่วถึง และจะได้นำปัจจัยมาบูรณะปฏิสังขรณ์พระอาราม การเปิดกรุพระเจดีย์มีขึ้นในช่วงวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน 2500 โดยมีพลเอกประภาสจารุเสถียรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในครั้งนั้น มาเป็นประธานในการเปิดกรุพระสมเด็จ พระสมเด็จที่ขึ้นจากกรุมีทั้งหมด 9 พิมพ์ ได้แก่พิมพ์ทรงพระประธาน พิมพ์ทรงเจดีย์พิมพ์ฐานแซม พิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์ปรกโพ พิมพ์สังฆาติ พิมพ์เส้นด้าย พิมพ์ฐานคู่ และพิมพ์อกครุฑเศียรบาท